สำหรับอุบัติเหตุเรือล่มกลางแม่น้ำป่าสักจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็เลยทำให้น้องน้ำขิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยมีลูกในท้อง 7 เดือน จมน้ำเสียชีวิตทั้งแม่และลูก ตอนนี้สามีของน้องน้ำขิงเตรียมที่จะบวชหน้าไฟให้ค่ะ
สู่สุคตินะลูกพาแม่ไปเป็นนางฟ้าข้างบนนะลูกนะ
อยากให้เขากลับมาเป็นลูกของเราอีกไหม
ใช่
บอก
ถ้าชนะมีจริงขอให้หนูมาเกิดมาเป็นลูกพ่อลูก
สามีของน้องน้ำขิงร่ำไห้ค่ะ อุ้มลูกน้อยด้วยความอาลัยหลังจากที่ภรรยาคือน้องน้ำขิง เธอตั้งครรภ์7 เดือน แล้วน้องน้ำขิงได้รับการผ่าคลอด หลังจากที่มีการชันสูตรศพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ในฐานะพ่อและสามีเตรียมบวชหน้าไฟ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับลูกและภรรยา ท่ามกลางพ่อแม่ย่าและญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต ร่ำไห้ด้วยความอาลัย น้องน้ำขิงที่จากไปพร้อมกับลูกน้อยในครรภ์วันนี้มีพิธีบำเพ็ญกุศลและสวดพระอภิธรรมน้องน้ำขิงนะคะ น้องน้ำขิงอายุ 21 ปี จมน้ำเสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้อง จากอุบัติเหตุเรือล่มกลางแม่น้ำป่าสัก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่วัดเรือแข่งอำเภอนครหลวงค่ะ
ขณะที่ย่าของน้องน้ำขิงที่เลี้ยงดูน้องน้ำขิงเป็นหลานรักเลยผูกพันกันมากครับเล่าว่าเมื่อคืนเนี่ยน้องมาเข้าฝัน
ค่ะ
แล้วอุ้มทารกน้อยหน้าตาน่ารักน่าชังมาให้ย่าดูในฝันเนี่ยนะครับแล้วก็ขอร้องย่าด้วยว่าย่าอย่าโกรธสามีเธอเลยที่เป็นคนขับเรือนะทำให้เรือเนี่ยล่มลงกลางแม่น้ำป่าสักย่าก็ตอบไปในฝันว่าแต่ตอนนี้นะอโหสิกรรมให้แล้วไปฟังเสียงย่ากันครับ
แต่เราให้อภัยเขาตอนที่ว่า เขาลงไปลุยน้ำงมหาเมียเขานั่นแหละเราถึงให้อภัยเขาจริงจังตรงนั้น เพราะว่าเขาคงรักเมียเขาจริงๆรักลูกรักเมียเขาเนาะก็กึ่งหลับกึ่งตื่น
แต่ใบหน้าเขาเป็นยังไง
เขามาก็สดใสเนาะแม่ได้อะไรแต่เขาก็ร้องไห้เขาว่ากลัวแบบเขาห่วงเขารักผัวเขาเนาะ
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ